อันกุศลผลบุญที่คุณเคยขอชดเชยให้แม่ท่าน กตัญญู
เพลงที่หลายคนคุ้นหูมาเนิ่นนานแล้วแล้วก็ถูกนำมาร้องใหม่โดยตั๊กแตนชลดากับเพลงแม่นะคะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเพลงแนวเพลงแหล่ค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการกำเนิดของเพลงแหล่เนี่ยก็มาจากการเทศการแหล่ทำนองต่างๆนะคะโดยเริ่มมาจากมหาเวสสันดรชาดกหรือว่าเทศมหาชาตินะคะแล้วก็จากนั้นก็มีการพลิกแปลงรูปแบบการร้องไปนะคะจนเป็นหลายแนวมากยิ่งขึ้นแล้วบอกว่าคนที่ร้องเพลงแหล่ได้นี่ต้องถือว่ามีความสามารถทางด้านการร้องเพลงมากๆจริงๆเลยนะคะโดยเฉพาะเพลงนี้ความหมายกินใจค่ะในช่วงของเก่าไปใหม่มาโดย Nature Gift คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm ค่ะสำหรับคนที่อยากสวยอยากผอมแบบง่ายๆนะคะอยากจะแนะนำตัวช่วยลดความอ้วนค่ะอย่างกาแฟลดความอ้วนของ Nature Gift ที่ขายดีอันดับหนึ่งมานานถึงเก้าปีแล้วของเขาดีจริงค่ะเพราะว่าลูกค้าต่างก็บอกว่าดื่มแล้วเห็นผลลดจริงผอมจริงยืนยันได้นะคะสนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมกดโทรศัพท์กันได้เลยค่ะไปที่ Nature Gift Call Center ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะคือเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีกาแฟลดความอ้วนออกมาเยอะแยะมากมายมากเลยนะคะก็อยากจะให้ระวังของที่ไม่ได้มาตรฐานกันนิดนึงบางทีมาเสนอขายกันนี่โอ้ทำไมถูกอย่างนี้ราคาถูกเกินจริงนี่ไม่ควรเสี่ยงเลยนะทางที่ดีควรจะเลือกยี่ห้อที่ได้มาตรฐานค่ะคนส่วนใหญ่ไว้วางใจดื่มแล้วได้ผลนะคะจะดีกว่าค่ะ
เก่าไป เก่าไปไม่มา โดยคุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
ก่อนจะพักกันในช่วงนี้นะคะใครอยากจะขอเพลงหน้าไมค์ในช่วงหน้าก็เตรียมกดโทรศัพท์กันได้เลยในช่วงของ Network Society ค่ะแต่ว่าแจ้งข่าวคราวกันก่อนนะเรื่องของจัดหนักๆจัดเต็มๆกับแป้งเย็นเภสัชนะคะจัดหนักจัดเต็มกันจริงๆเพราะว่างานนี้แจกกันทั้งสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงถึงสองร้อยเส้นค่ะรวมมูลค่ากว่าล้านบาททีเดียวพร้อมเสื้อยืดสุดซีดอีกถึง สองหมื่น ตัวจับแจกกันทุกวันที่สิบห้าแล้วก็สามสิบของเดือนนะคะแจกกันต่อเนื่องตั้งแต่หนึ่งมีนาคมและไปจนถึงสามสิบพฤษภาคมกันเลยค่ะกติกาง่ายๆเลยเพียงแค่แกะสติกเกอร์ด้านบนของฝากระป๋องแป้งเย็นเภสัชสีใดขนาดใดก็ได้เพียงแค่หนึ่งดวงเองนะคะแล้วก็แปะใส่กระดาษเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรของคุณให้ชัดเจนส่งไปที่ตู้ปนสามสิบบางขุนเทียนกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูก เน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน
ชนะด้วยอาวุธจะสิ้นสุดด้วยความแค้น
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม